กงเป็นเวลามากกว่า สิบ ปีค่ะ ท่านมีดีกรีนะคะ เป็นถึง อาจารย์สอนและกายภาพบำบัดให้กับทีมนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ เบิร์นเชลนะคะ และเป็นอาจารย์สอนชี่กงที่โยคะอิเลเมนต์และเป็นเป็นอาจารย์สอนที่หน่วยงานอีกหลายที่มากมายเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงชุดแรกของเรานะคะ คือการแสดงชุด ชี่กงห้าสัตว์ค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าห้าสัตว์มีสัตว์อะไรบ้างนะคะ สัตว์ห้าสัตว์นั้นคือเสือกวางหมีลิงนกนะคะ แต่ละสัตว์เป็นตัวแทนของธาตุต่างๆค่ะ คือเสือเป็นตัวแทนของธาตุไม้ช่วยบำรุงตับและข้อกระดูกธาตุกวางเป็นตัวแทนของธาตุน้ำช่วยบำรุงไตธาตุหมีเป็นตัวแทนของธาตุดินช่วยบำรุงกระเพาะและกำลังขาค่ะ ธาตุลิงเป็นตัวแทนของธาตุไฟช่วยบำรุงหัวใจธาตุนกเป็นตัวแทนของธาตุลมช่วยบำรุงปอดและระบบหายใจค่ะ ที่บอกไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านค่ะ เตรียมมือถือของท่านนะคะ เผื่อท่านจะอัดวิดีโอเอาไว้ เพื่อที่จะไว้ฝึกเองที่บ้านได้ เพราะว่าเราเตรียมการแสดงชุดนี้ เพื่อที่ทุกท่านอาจจะอัดวิดีโอไว้ฝึกไว้เอง เพราะว่าเหมาะสำหรับทุกท่านที่กำลังดูแลสุขภาพไม่เป็นอันตรายใด ๆ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะทุกท่านอาจจะพร้อมแล้วนะคะ ที่จะชมกับชี่กงหมอหัวโตค่ะ ถ้ายังไงขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ปังด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ปังนะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มีเพียงโชว์เดียวค่ะ ต่อไปจะเป็นการโชว์ศิลปะการต่อสู้จากจีนที่เรียกว่าปากัวนะคะ โดยหลักของการฝึกวิชาปากัวจะเคลื่อนไหวตามทฤษฎีหยินและหยางค่ะ จากจุดศูนย์กลางคือวงกลม ซึ่งจากหนึ่งแตกเป็นสอง สองแตกเป็นสี่ และสี่แตกเป็นแปดค่ะ ปากัวเน้นการโจมตีทั้งปัดทั้งโจมตีและป้องกันทั้งแปดทิศในเวลาเดียวกันค่ะ และต่อไปนี้ค่ะทุกท่านค่ะจะได้เชิญเชิญทุกท่านพบกับ อาจารย์แชนนอนวิรัชชัยค่ะ เป็นนักกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ ทีมชาตินะคะ เป็นคนแรกของประเทศไทย และเป็นหัวหน้าทีมฝึกสอนทีมเบิร์นเชลค่ะ ที่ชมรม เอ็ม เอ็ม เอ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอเชิญทุกท่านพบกับอาจารย์แชนนอนและขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
再次翻过五千里的浪，还是带从前的城墙。所有历史褪色后的黄，曲成夕阳染在我身上。
来自流过五千岁的汉，还是传说中的城邦。所有倒在江湖里的谎，只等我来给他命状。广东人来到地上，挺起新的胸膛。广东人走在路上，天下知我不一样。越动荡越勇敢，世界变更要让我闯，一声当当当到四方，五千年终于轮到我上场。从来没有一
สวัสดีครับ คือว่าเดี๋ยวจะมี คู่อาสานะครับ มาโชว์ไทเก็กนะครับสามท่านะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเชิญอาสาสมัครเลยนะครับ โอเค ครับก็คือวันนี้ผมมีโจทย์ว่าจะต้อง สอนกายภาพบำบัดสำหรับผู้ป่วยอ่าไม่ใช่ผู้ป่วยผู้เปลี่ยนหัวข้อเข่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นท่าที่บริหารข้อเข่านะครับ อ่าขอเพลงนะครับ โอเค อ่ายืนตรงนี้เลยครับ อ่ายืนตรงนี้เลยครับ กางแขนออกครับให้เท่ากัน โอเค อ่า โอเคนะครับ โอเคครับ หายใจเข้าครับ หายใจออก คราวนี้นะครับ ถ่ายน้ำหนักมาที่ขาซ้าย บิดปลายเท้าขวาออก ถ่ายน้ำหนักไปที่ขาขวา ยกมือขวาขึ้น อ่า จากนี้เป็นหยินสุดใช่ไหมครับ หยางสุด ถอยลงมาเป็นหยินสุดครับ ผ่อนลง ย้ายน้ำหนักนะครับ จากขาซ้ายนะครับ ชิปมาอีกทีเป็นขาขวา เปลี่ยนปลายเท้าออก แล้วไว้ที่ขาซ้าย ดีครับ คราวนี้บิดปลายเท้าซ้าย กลับมาที่ปลายเท้าขวา ส่งมือออกไปอีกที ท่าที่หนึ่งนะครับ เน้นการแยกน้ำหนักซ้ายและขวานะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยได้เรียนรู้การ ใช้เท้าทั้งสองข้างนะครับ ท่าต่อไปเป็นการยืดเส้นหลังเข่านะครับ ระหว่างสะโพกกับข้อเท้านะครับ อ่ากลับมาท่าเตรียมครับ เริ่มจากเปิดปลายเท้าซ้ายออกนะครับ คราวนี้หักข้อเท้าขึ้นนะครับ เพื่อให้เส้นยืด จากนั้นพับลำตัวลงครับ แล้วทำตัวเหมือนกับว่าจะปล่อยมือลงไปจับเข่าแล้วก็ยืดขึ้น พร้อมหายใจออก หายใจเข้าเปิดปลายเท้าขวา พับลำตัวลงหายใจออก หายใจเข้า เปิดปลายเท้าซ้าย หายใจออก หายใจเข้าเปิดปลายเท้าขวาหายใจออก ท่านี้นะครับ ทำให้ผู้ที่เปลี่ยนข้อเข่าได้ฝึกใช้สะโพกนะครับซึ่งจะมีผลต่อเข่านะครับแล้วก็ข้อเท้า ท่าต่อไปนะครับท่าที่สามนะครับเรียกว่ายืนจั่นจวงนะครับ เป็นท่าที่ฝึกวางน้ำหนักทั้งสองข้างนะครับ วิธีเช็คนะครับให้กด น้ำหนักลงที่ต้นขาครับและรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงหน้าแข้งนะครับมีการทำงาน โอเคเช็คซ้าย เช็คขวา โอเคครับคราวนี้เวลาย่อนะครับไม่ได้ลงจากเข่านะครับเอามือนึงแตะหน้าท้องมือนึงแตะหลังนะครับแล้วทำตัวเหมือนค่อยๆบีบท้องแล้วก็ค่อยย่อจากก้นกบลง อ่าคราวนี้นะครับ เราจะยืนเหมือนต้นไม้นะครับ หายใจเข้านะครับจากจมูก ถึงปลายท้องน้อยนะครับหายใจออกจากท้องน้อยนะครับถึงปลายจมูก เราหยุดอยู่เฉยๆนะครับแต่ข้างในเราเคลื่อนไหว เข้า ออก เข้า ออก เข้า ตั้งศีรษะนะครับ ออก จากนั้นนะครับเราอาจจะยืนสักท่านี้สักห้านาทีแล้วเราก็หายใจออกวางมือลง ยืดตัวขึ้นนะครับ นำมือประสานไว้ที่สะดือนะครับ คราวนี้เมื่อเราเติมลมที่เต็มแล้วนะครับในตัวเรา ให้เราแผ่เมตตานะครับ ถึงสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา แล้วก็ให้เราค่อยๆคลายตัวเราลง รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงของโลก รับรู้ถึงน้ำหนักตัวเรานะครับ แล้วก็หายใจออก แล้วก็สะบัดปลายนิ้วมือ นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเดิน เพื่อให้เลือดในตัววิ่ง อ่า ก็ถือว่าเสร็จนะครับสำหรับสามท่านี้ขอบคุณมากครับ ต่อไปจะเป็นโชว์สุดท้ายนะครับเพื่อ อ่า ใช่ครับเป็นโชว์สุดท้ายเพื่อ พิสูจน์ว่าเรา ฝึกซ้อมมาเนี่ยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับแต่ว่า เป็นความตั้งใจของพวกเรานะครับที่จะโชว์นะครับไม่ได้เป็นการอวดอ้างหรืออะไรนะครับเดี๋ยวขอส่งไมค์ต่อให้น้องชลลี่นะครับ
ยังไงก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอท่านอาจารย์เตรียมอุปกรณ์นิดนึง ขอดนตรีเลยค่ะ